มูลนิธิสยามกัมมาจลนะคะ ก่อตั้งโดยธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน มูลนิธิก็จะมีเป้าหมายในการทำงานกับเยาวชนเป็นหลักนะคะ เพราะว่าเราเชื่อว่าเยาวชนเนี่ยคืออนาคตของประเทศชาติ คนรุ่นใหม่ที่เราอยากเห็นเนี่ยเราอยากเห็นเขาเป็นทั้งคนดี เป็นคนเก่ง แล้วก็สามารถใช้ศักยภาพของเขาเนี่ยให้เป็นประโยชน์ทั้งกับตัวเองและสังคมโดยรวม ถ้าเป็นอย่างนั้นได้เนี่ย เราก็คิดว่าสังคมไทยในอนาคตเนี่ยน่าจะมีความหวัง
งานเยาวชนอยู่บ้างอะใส่ ใช่ใช่
มูลนิธิสยามกัมมาจลเนี่ยเราไม่ทำเอง เราเชื่อว่าองค์กรที่ทำงานกับเด็กและเยาวชนเนี่ยมีมากมาย เราก็น่าที่จะเข้าไปสนับสนุนองค์กรหรือหน่วยงานที่ทำดีๆอยู่แล้วเนี่ยให้ดีมากขึ้น หรือเกิดความยั่งยืนในการทำงานของเขา เราเป็นเพื่อนร่วมทาง เราเป็นตัวเติม ในลักษณะเป็น catalyst ก็คือตัวกระตุ้นให้เขามีความสำเร็จเนี่ยเร็วขึ้น ยั่งยืนมากขึ้น
ปัญหาที่เขาต้องการที่จะสื่อนะคะ
การทำงานกับเด็กและเยาวชนเนี่ยเรามองว่าควรที่จะทำงานกับคนที่อยู่รอบตัวเด็ก กับครู นะคะ กับสถานศึกษานะคะทำงานกับภาครัฐที่ทำงานกับเด็กและเยาวชนทำงานกับท้องถิ่นท้องที่เช่นอบต.นะคะทำงาน กับ NGO นะคะหรือแม้ทั้งทำงานกับแกนนำเยาวชน เราทำกับคนที่อยู่รอบตัวเด็ก เพื่ออะไรคะ เพื่อให้คนเหล่านั้นเนี่ยนะเป็น change agent นะคะ change agent ที่เขาจะไปชวนเพื่อนๆเนี่ย มาพัฒนาเยาวชน แล้วครูหนึ่งคนเนี่ยทำงานกับเด็กเป็นร้อย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หวังว่าวิธีการแบบนี้เนี่ยเราจะสร้างตัวคูณ Change Agent แล้วก็จะได้ตัวคูณในการ
ใช้หรือมหาวิทยาลัยใช
พัฒนาเยาวชนด้วย
้ คุณสมบัติยังไงในการเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ดี
การพัฒนาเยาวชนในศตวรรษที่ 21 เนี่ยต้องมองถึงการพัฒนา ในหลายมิติ ที่ผ่านมาเราเน้นเรื่องการมีความรู้ แต่วันนี้ต้องใช้ความรู้เป็น แล้วใช้อย่างไร ก็ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองและสังคมโดยรวม นั่นหมายความว่าเด็กและเยาวชนเนี่ยต้องไปเรียนรู้จากโจทย์จริง ชีวิตจริงสังคมอยู่รอบตัวเขา ใช้ความรู้และศักยภาพของเขาเนี่ยทำงานหรือในการแก้ปัญหาชุมชน หมายความว่าเยาวชนที่ดีนั้นเนี่ย ต้องพัฒนาทั้งความรู้แล้วก็ทำงานให้เป็น แล้วทำงานก็ต้องทำงานกับเพื่อนนะคะทำงานเป็นทีม แบบนี้เนี่ย คนเหล่านี้เนี่ยก็จะมีทั้ง living skill life skill และ working skill ถามใหม่ คนรอบตัวเด็กเนี่ย จะทำอย่างไรนะคะ เขาจะมีบทบาทแบบไหนนะคะ แล้วบทบาทแบบนี้นะคะ เขาทำได้ไหม ยกตัวอย่างคุณครู คุณครูจะสอนความรู้อย่างเดียวไม่ได้แล้ว คุณครูก็ต้องสอนให้เด็กนำความรู้เนี่ยไปใช้ให้เป็น เพราะฉะนั้นก็จะต้องสร้างสถานการณ์นะคะ มีการออกแบบการเรียนการสอน ให้ ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนรู้ แล้วก็ค้นหาความรู้ แล้วก็ใช้ความรู้เนี่ยให้เป็นประโยชน์ได้
นำเสนองาน ต่างก็พากัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูต้องเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ แล้วก็ต้องสอนให้เด็กเนี่ย ถอดบทเรียนได้ เพราะเขาจะต้องสังเคราะห์ เป็นองค์ความรู้ของตัวเองได้ หน้าที่แบบนี้เนี่ย อาจจะเป็นเรื่องใหม่ของคุณครูนะคะ แล้วถามว่าพ่อแม่เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นครูคนแรกของลูกเนี่ย ต้องมีทักษะแบบนี้ไหม นะคะ หรืออบต.เนี่ยที่พัฒนาเยาวชนเนี่ยต้องเข้าใจเรื่องแบบนี้ไหม นะคะ NGO ที่ทำงานกับเด็กและเยาวชนเนี่ย ต้องมีทักษะไหม
พวกกันนะ
นะคะ จะเห็นเลยว่า
จะได้ไม่ถูกที่เกี่ยวข้อง
ที่ฉันพูดมาเนี่ยคือทักษะแบบใหม่คือทักษะของ
นึกออกไหมครับอย่าทำให้เขาถูกโ
3 วันเนี้ยเราขึ้นรถไฟ
การเป็น พี่เลี้ยง
ขบวนร่วมกันพัฒนาโครงการเรียนรู้การพัฒนาโครงการแล้วเนี่ย
เป็นโค้ช นะ เป็นครูฝึกนะคะ ไม่ใช่เป็นทักษะของครูผู้สอน ท่านต้องให้โอกาสเด็ก เด็กไทยต้องการโอกาสอย่างมากนะคะ เขาต้องการโอกาสในการเรียนรู้จากการลงมือทำเองนะคะ เด็กไทยเนี่ยมีโอกาสในการเรียนรู้จากตำรามาก อาจจะมากเกินไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องกลับมาเพิ่มในจุดที่เขาขาด คือโอกาสในการเรียนรู้จากการลงมือทำ
ต้าก็ present ภาษาอังกฤษอะแต่ก็ยังไม่ค่อย work
ที่ผ่านมาเนี่ยเราไปทำในหลายกลุ่ม ไปทำงานในระดับ lab scale ให้เกิดนวัตกรรมการทำงานขึ้นมานะคะ แล้วถ้าสำเร็จนะคะ เราก็จะ ค่อยถอดบทเรียนแล้วก็ขยายผล ในการขยายผลเนี่ยเราก็จะจับมือกับภาคีให้งานที่เรียกว่าสำเร็จนั้นเนี่ยได้มีโอกาสขยายไปในอีกหลายๆพื้นที่ ซึ่งอาจจะเป็นภาครัฐ อาจจะเป็นหน่วยงานที่ใหญ่กว่าเรา เช่น สสส. อย่างนี้เป็นต้น ที่เขามีภารกิจหลักๆของเขา ตรงนี้ก็เป็นแนวทางการทำงานของเราว่าเราไม่ทำมาก เราทำงานเชิงนวัตกรรม และต้องจับมือกับเพื่อนในการขยายผลต่อ